หลายคนอาจจะมีคำถามนะคะว่า เอ๊ะฉันจะทำยังไงให้ตัวฉันเองเปลี่ยนแปลงจากคน 97% ไปเป็นคน 3% ได้นะคะ คน 97% นี้ก็คือคนส่วนใหญ่ที่มี mindset หรือว่ามีวิถีชีวิตนะคะ เป็นคล้ายๆกันค่ะ ก็คืออาจจะมีความคิดลบนะคะ ชอบเสพแต่สิ่งลบๆนะคะ แต่คน 3% ก็คือคนที่ประสบความสำเร็จ มีความสำเร็จในทุกด้านนะคะ ความรักการเงินการงานนะคะ และก็เขาจะมี mindset ที่แตกต่างจากคน 97% ค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เราจะทำยังไงให้ตัวของเราเนี่ยนะคะ สามารถนะคะเดินไปสู่เส้นทางคน 3% ได้นะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ คุณจะต้องนะคะหนีออกห่างจากคน 97% ค่ะ ถ้าหากวันนี้คุณบอกว่าจะหนีได้ยังไงก็คนในครอบครัวทั้งหมดนะคะ ก็มีความคิดเหมือนคน 97% เช่นกันนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ คุณแค่เลือกเสพสิ่งดีๆให้กับตัวเอง อ่านหนังสือดีๆนะคะ ดูในสิ่งที่มันทำให้คุณมีพลังและรู้ว่าคุณควรที่จะเปลี่ยน mindset ได้ยังไงนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ ยุคนี้เป็นยุคออนไลน์นะคะ คุณสามารถเลือกสื่อที่คุณจะเสพค่ะ และเลือกหนังสือที่คุณจะอ่านนะคะ ให้มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวของคุณเอง เริ่มพาตัวเองก้าวไปสู่เส้นทางคน 3% เลือกได้โดยการที่พาชีวิตของคุณเอง เดินไปตามเส้นทางเดินตามคนสำเร็จ 3% เท่านั้นค่ะ 2 เลยนะคะ คุณจะต้องเข้าใกล้คนสำเร็จนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่มีโอกาสเอาตัวของคุณไปใกล้กับคนสำเร็จ คุณก็สามารถที่จะใช้สื่อออนไลน์ ใช้ช่องทางโซเชียลนะคะ ที่จะใกล้ชิดกับเขาโดยการที่ติดตามนะคะ ดูนะคะ ว่าเขาทำยังไงนะคะ เขาออกมาสอนนะคะ เพราะทุกวันนี้นะคะ คนสำเร็จมากมายนะคะ ที่มีผลลัพธ์และออกมาสอนคุณให้เดินตามทางที่เขาเคยทำมานะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยค่ะ เราก็ลองดูผลลัพธ์คนสำเร็จที่คุณอยากจะเป็นนะคะ เดินตามคนคนนั้นค่ะ หรือถ้าหากว่าคุณมีโอกาสที่จะไปเจอตัวต่อตัวกับเขา ก็เป็นสิ่งที่ดียอดเยี่ยมเลยนะคะ เห็นไหมคะว่าการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวของเราเองนะคะ จากคน 97% ที่เคยมี mindset คิดลบ เสพสิ่งลบๆนะคะ เปลี่ยนมาเป็นคน 3% คือคนสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยนั้น เราจะต้องเดินตามทางเดินของคนสำเร็จเท่านั้นนะคะ ทำกันตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ เริ่มทำกันเลยนะคะ เริ่มเดินตามคนสำเร็จหาเสพสิ่งดีๆ เพื่อที่จะให้อาหารสมองของคุณนะคะ คุณจะได้กลายเป็นคน 3% นะคะหนีออกจากคน 97% ได้แล้วนะคะ เพราะชีวิตของเราเรากำหนดเองนะคะ และเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ